แพงที่สุดชีวิตจะดีที่สุด
อร่อยที่สุดใช่ว่าจะมีประโยชน์ที่สุด
รวยที่สุดใช่ว่าจะมีความสุขที่สุด
ชีวิตไม่จำเป็นต้องดีที่สุดก็สุขได้หากพวกเราไม่ใช้ยาเสพติด
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่รุ่นที่เจ็ด
ผมนายนรสิงห์ดาประธานชมรมครับ
ดิฉันนางสาวจันจิราวงศ์ทองหรือหมวยหมวยเป็นเลขานุการประชาสัมพันธ์รวมทั้งผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ
ดิฉันนางสาวสุวรรณลิมรัตนกุลหรือจิ๋วกรรมการฝ่ายจัดหาทุนค่ะ
ดิฉันกนิกาเขนอหรือเตอร์กรรมการฝ่ายประเมินผลค่ะ
ชมรมของเราก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในเมืองท่องเที่ยว จึงได้น้อมนำโครงการ TO BE NUMBER ONE ได้ผู้กระบอกหญิงโบราณราชกัญญาสิริวัฒนาพันธบดีมาประยุกต์ใช้เข้ากับงานคุมประพฤติปัจจุบันก้าวสู่ปีที่เก้าแล้ว พวกเรามีแผนพัฒนาชมรมเป็นต้นแบบยอดเพชรในปีพศ สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด และมีวิสัยทัศน์ TO BE NUMBER ONE Unlimited เป็นหนึ่งอย่างไร้ขีดจำกัด แผนระยะยาว สาม ปี มุ่งเน้นดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม แผนปฏิบัติการ หนึ่ง ปี พัฒนาด้านเครือข่าย ยี่สิบสาม แผนงาน เก้าสิบเก้า กิจกรรม ที่ระบุรายละเอียดกิจกรรม วัตถุประสงค์ ระยะเวลา เป้าหมาย งบประมาณ และผู้รับผิดชอบชัดเจน
เรามีสมาชิกสามัญ สี่พันห้าร้อย คนและสมาชิกสมทบ สี่พันแปดร้อย คนคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมาย เรามีการจัดเก็บฐานข้อมูลเป็นปัจจุบันในรูปแบบไฟล์ Excel สารสนเทศคุมพื้นและ Google Form ชมรมดำเนินการภายใต้องค์ประกอบหลักสามกและสามยอดังนี้
กอที่หนึ่งกรรมการมีสามฝ่ายหนึ่งกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ได้รับเกียรติจากท่านนิรักษ์ วงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานและผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนให้การสนับสนุนสองคณะกรรมการที่ปรึกษาอำนวยการนำโดยท่านผอสิริพรสิริโสดาเป็นประธานและพี่ๆหัวหน้าฝ่ายในสำนักงานคุมประพฤติเป็นพี่เลี้ยงสามคณะกรรมการดำเนินงานหนึ่งค่ะประกอบด้วยประธานชมรมสองเลขานุการประชาสัมพันธ์เหรัญญิกและผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะสามฝ่ายกิจกรรมค่ะสี่ฝ่ายประเมินผลนะคะและห้าฝ่ายจัดหาทุนค่ะหกฝ่ายสอดส่องดูแลผู้สมาชิกค่ะ
โดยมาจากการโหวตเรื่องสรรหาเป็นตัวแทนที่ยอมรับของเพื่อนในสมาชิกทั้งที่อยู่ระหว่างการคุมประพฤติและพ้นจากการคุมประพฤติไปแล้ว มีคำสั่งแต่งตั้งกำหนดหน้าที่รับผิดชอบชัดเจน มีระเบียบชมรมกำหนดให้คณะกรรมการมีประชุมเดือนละหนึ่งครั้ง คณะกรรมการเข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่าสองในสามมีการสรุปรายงานผลต่อคณะกรรมการที่ปรึกษารับทราบคณะกรรมการมีวาระเข้าแรกหนึ่งปีหรือตามความเหมาะสม
ต่อที่สองกองทุนใช้ชื่อบัญชีชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมจังหวัดเชียงใหม่เปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาศูนย์ราชการมีระเบียบเบิกจ่ายเงินกำหนดให้ผู้มีอำนาจสั่งจ่ายไม่น้อยกว่าสองในสามบริหารจัดการเงินกองทุนโดยการมีเหรัญญิกจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เป็นปัจจุบันผู้ความโปร่งใสและตรวจสอบได้
ตรวจสอบได
ตรวจสอบได้
มีแหล่งที่มาจากหนึ่งหน่วยงานภาครัฐเช่นกองทุนสสจสองภาคประชาชนคือพี่พี่อาสาสมัครรวมและผู้ใหญ่ใจดีสามเรายังมีร้าน
้
TO BE ดีไซน์ขายเครื่องดื่มขนมชมรมทุนน้อยและออกร้านกับการในกระทรวงยุติธรรม
กิจกรรมดนตรีเปิดหมวกในเพื่อนสมาชิกในงานกรมวันก่อตั้งกรมคุมประพฤติและการจำหน่ายเสื้อ TO BE
สวย
และช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยการนำขวดพลาสติกเก่าๆไปขายสร้างรายได้
นอกจากนี้ชมรมเรานะคะยังนำกำไรไปแบ่งปันสังคมเช่นออกโรงทานในงานประเพณีสักการะครูบารักษาห้วยแก้วค่ะสาธุ
สาธุ
และส่งมอบกำลังใจให้พี่ๆตำรวจในเทศกาลสำคัญนะคะและกิจกรรม TO BE NUMBER ONE ปันน้ำใจต้าไทยหนาวนะคะปัจจุบันเรามีเงินหมุนเวียน สี่หมื่นหกพัน กว่าบาทค่ะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ว้าว
ตัวที่สามกิจกรรมเรามีกิจกรรมมากมายหลากหลายเกิดประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิกหกสิบแปดกิจกรรมสอดคล้องกับสามยุทธศาสตร์หลักตัวที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดหกแผนงานสี่สิบเอ็ดกิจกรรมกิจกรรมเด่นเช่นหนึ่งการรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่องในวันทำกิจกรรมต่างๆเดือนละสองครั้งสองการใช้สื่อออนไลน์เช่น Facebook TikTok YouTube มีผู้ติดตามแล้วมากกว่า หนึ่งพัน กว่าคนและเรายังจัดรายการวิทยุชุมชนอีกด้วยสามจัดบอร์ดแสดงผลงานติดป้ายคำขวัญต่อต้านยาเสพติดภายในชมรมและจัดบอร์ดแสดงผลงานร่วมกับหน่วยงานราชการภายนอกชมรมทุกเดือนสี่ชวนพี่ๆใส่เสื้อ TO BE NUMBER ONE ทุกๆวันพฤหัสบดีห้าจัดบอร์ดร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่ในกิจกรรมแก้ไขฟื้นฟูต่างๆหกจัดบอร์ดร่วมกับหน่วยงานราชการในจังหวัดป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและส่งเสริมการท่องเที่ยว
ยุทธศาสตร์นี้ล้วนเป็นกิจกรรมที่สมาชิกสนใจต้องการและเกิดประโยชน์มองโลกในแง่ดีส่งเสริมพฤติกรรมให้สมาชิกเป็นทั้งคนเก่งและคนดีเช่นแกนนำและสมาชิกได้มีส่วนร่วมออกแบบสื่อออนไลน์และเป็นผู้นำในกิจกรรมแก้ไขฟื้นฟูดำเนินงานได้สามสิบสามกิจกรรมคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมาชิกมีความพึงพอใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนหกแผนงานสิบเจ็ดกิจกรรมที่เกิดจากความสนใจและความต้องการของเพื่อนในสมาชิกดังนี้ หนึ่ง ชมรมประสานและส่งต่อสมาชิกเข้าค่ายใจพร้อม สิบห้า รุ่น หกร้อยห้าสิบเจ็ด คน ค่ายพลังใจ สามสิบสี่ คน ค่ายรู้รัก สี่สิบเอ็ด คน ค่ายสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติด แปดสิบสี่ คน ปัจจุบันทุกคนปฏิบัติตามเงื่อนไขเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์สองร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติส่งเสริมอาชีพเพิ่มรายได้ให้สมาชิกสามคนรวม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สามหมื่น บาทค่ะสามกิจกรรม To Be Healthy นะคะเชิญชวนพี่ๆคณะกรรมการและแกนนำออกกำลังกายหลังเลิกงานทุกสัปดาห์สี่กิจกรรมบริจาคโลหิตค่ะหนึ่งการให้ไหมมีที่สิ้นสุดได้โลหิต สองหมื่นเจ็ดพัน ซีซีค่ะห้าการให้คำปรึกษานอกเวลาผ่านกลุ่มไลน์มุ่งสู่ความเป็นหนึ่งหกค่ะกิจกรรมวาดภาพสร้างสุขชิวๆ
กิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นตรวจปัสสาวะและคัดกรองผู้เสพส่งเข้ารับการบำบัดที่โรงพยาบาลชุมชนจำนวน สองร้อยห้าสิบเก้า คนบำบัดแล้วไม่กลับไปเสพซ้ำสามสิบเจ็ดคนอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนยังอยู่ในระหว่างการบำบัดภายหลังบำบัดแกนนำได้ไปออกเยี่ยมที่บ้านส่งเสริมอาชีพและให้กำลังใจ ยุทธศาสตร์ที่สามการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดสามแผนงานสิบกิจกรรมดังนี้หนึ่งร่วมจัดกิจกรรมกับชมรมเครือข่ายเดิมหกครั้งสามชมรมแกนนำเป็นวิทยากรให้ความรู้ภายใต้โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับชมรมในเครือสถานศึกษาสี่แห่ง วางแผนร่วมจัดรถ พี เอ็ม สองจุดห้า กับชมรมสมาพุทธเขตห้าจำนวนหนึ่งครั้งเก้าชมรมแบบออนไลน์ร่วมจัดกิจกรรมทำแนวกั้นไฟป่ากับชมรมทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่และชมรม ซี พี อ ล้านนาหนึ่งครั้ง
สองนะคะร่วมพัฒนาศักยภาพสมาชิกและแกนนำค่ะร่วมกับชมรมเครือข่ายเดิมนะคะสี่ครั้งสิบชมรมค่ะโดยการเป็นเจ้าภาพ เค เอ็ม นะคะกับชมรมสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลำปางค่ะเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานของโครงการ To Be Number One นะคะกับชม รมในสำนักงานคุมประพฤติค่ะเขตห้า แปดชมรมด้วยกันนะคะ แล้วก็มีเช่นชมรมโรงเรียนบ้านศาลาค่ะปัจจุบันเรามีชมรมเครือข่ายเดิมนะคะสามสิบชมรมด้วยกันค่ะเออโห
สามส่งสามส่งตัวแทนเข้าร่วมสัมมนาเครือข่าย TO BE NUMBER ONE ระดับจังหวัดและประเทศทุกปี ปีนี้สี่ครั้งผลของการจัดกิจกรรมนี้สัตว์นี้หนึ่งชมรมเครือข่ายเดิมได้ทำกิจกรรมที่เกิดประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมทั่วภาคเหนือสองแกนนำเครือข่ายเดิมได้รับพัฒนาทักษะทำให้เข้าสู่รอบประเทศได้สามชมรมสามตัวแทนที่ส่งเข้าร่วมสัมมนาเครือข่ายได้ความรู้ทำให้เข้าสู่รอบประเทศได้สามปีซ้อน
เยี่ยมไปเลย
ยังไปเลย
จากนี้ดำเนินงานได้สามสิบสามแผนการสิบสี่กิจกรรมคิดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์สมาชิกมีความพึงพอใจเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
การบูรณาการชมรมได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานในจังหวัดทั้งภาครัฐและเอกชนได้รับเกียรติเป็นกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เป็นวิทยากรสอนกฎหมายรับสมาชิกเข้าทำงานรวมทั้งให้งบประมาณน้ำดื่มต่างๆของชมรม
ส่วนการดำเนินงานชมรมเราปฏิบัติตามแผนงานประจำปีทั้งหมด ยี่สิบสาม แผนงาน หนึ่งร้อย กิจกรรมค่ะ และมีเรานำมานะคะก็คือสมาชิกนะคะต้องการให้พวกเราอะค่ะไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้านนะคะ ซึ่งเรานะคะก็ไปเยี่ยมที่บ้านในทุกเดือนเลยค่ะ และผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมนะคะ ภายในชมรมค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สมาชิกและแกนนำซึ่งพ้นคุมประพฤติไปแล้ว หนึ่ง ปีค่ะ พวกเราไม่กลับไปกระทำผิดซ้ำในคดียาเสพติด สามพันเจ็ดร้อย กว่าคนนะคะ คิดเป็น เก้าสิบเจ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ และได้สร้างคนเก่งและคนดี To be number one นะคะ พี่ตั้มค่ะเป็นพนักงานห้องสัตวแพทย์บริษัทเอกชนค่ะ และพี่ปอนนี่นะคะประธานชมรมของเราค่ะทำงานเป็นพนักงานดับเพลิงอบจเชียงใหม่และพี่เอ็มนะคะทำงานเป็นพัฒแอร์หัวหน้าช่างโรงแรมในของเชียงใหม่นะคะ และพี่ป๋อมค่ะเป็นพนักงานร้านเปาเปาส่วนน้องอันนี่นะคะทำงานเป็นเทศเทศบาลหน้าที่เมืองต้นเปาเลยค่ะ
ชมรมของเราได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆภายในภายใต้โครงการ TO BE NUMBER ONE ทั้งปีนี้และปีที่ผ่านมารวมสี่รางวัลแกนนำเป็นวิทยากรให้ความรู้ภายใต้โครงการ TO BE NUMBER ONE เจ็ดครั้งผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายนอกชมรมร่วมพัฒนาศักยภาพสมาชิกและแกนนำกับชมรมเครือข่ายในการถ่ายทอดความรู้เทคนิคและประสบการณ์ในการดำเนินโครงการ TO BE NUMBER ONE เช่นวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพศูนย์ฝึกเขตเจ็ดเชียงใหม่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะโสธรแบบออนไลน์รวมห้าครั้งมีคณะศึกษาดูงานจากสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยญี่ปุ่นกัมพูชาสำนักพุทธจังหวัดลำพูนและอื่นๆถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าสุดๆ
ความต่อเนื่องเราประชุมวางแผนชมรมระยะสั้นหนึ่งปีกำหนดรถแบบแสดงความต่อเนื่องมุ่งสู่ระดับยอดเพชรในปี สองห้าแปดแปด โดยประกวดระดับภาคหกปีสองระดับประเทศสี่ครั้งเพื่อเป้าหมายต้นแบบเงินในปี สองห้าหกแปด รณรงค์ใช้สื่อ TikTok มากกว่า ห้าสิบ คลิปประชุมปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิกอยู่เสมอวางแผนและถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่นกิจกรรมแกนนำและสมาชิกได้มีส่วนได้แกนนำและสมาชิกได้มีกิจกรรมวางแผนออกมาสื่ออะไร
พัฒนาศักยภาพและฝึกอาชีพและศึกษาดูงานค่ะ การพัฒนาเรื่องเครือข่ายนะคะหนึ่งร่วมกิจกรรม To be Number One นะคะจากชมรมในสำนักงานกระทรวงยุติธรรมทั้งในและนอกจังหวัด สิบหกค่ะค่ะ และพวกเราได้ เค เอ็ม องค์ความรู้นะคะ กับเตรียมพร้อมระดับประกวดระดับภาคค่ะ กับชมรมสำนักงานคุมประพฤตินะคะ ในเขต ห้า นะคะ เก้าชมรมค่ะ แบบออนไลน์และได้ส่งผลให้นะคะ ชมรมสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพะเยาค่ะ ได้ผ่านเข้าสู่ประกวดระดับประเทศได้สำเร็จ
ถ่ายทอดประสบการณ์การเตรียมความพร้อมระดับ ห้า และส่งต่อข้อมูลตัวอย่างเช่น fact sheet PowerPoint ให้กับสมุทรจังหวัดยะโสธรและจังหวัดลำพูนทำให้ทั้งสองชมรมผ่านเข้าสู่การระดับประกวดประเทศได้สำเร็จ
เอ็ม โอ ยู ทู บี ยุติธรรมเชียงใหม่หกชมรมนะคะ เช่นค่ะ สถานพินิจเรือนจำกลางชมรมสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝางโดยกำหนดเป้าหมายมุ่งสู่ระดับเงินภายใน ห้า ปี เฮ้
สองร่วมทำกิจกรรม TO BE NUMBER ONE กับชมรมเครือข่ายอื่นสี่แห่ง เอ็ม โอ ยู แลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับชมรมเรียนบ้านศาลาอำเภอแม่ริม และวิทยาลัยเทคโนโลยีพยัคฆ์อำเภอสันทรายส่งผลให้ชมรมหลังผ่านเข้าสู่การระดับประเทศสำเร็จสองจัดบอร์ดต้อนรับคณะอนุกรรมการประกวดการตัดสินในจังหวัด ร่วมกับชมรม ซี บี อ พึ่งน้อยเบเกอรี่ และชมรมอำเภอสันกำแพง
ชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่เติบโตก้าวหน้าพัฒนาสู่เป้าหมาย
พวกเราขอสัญญาว่าจะสืบสานพระปณิธานบุกมั่นและพัฒนางานเพื่อเป็นคนเก่งและคนดี TO BE NUMBER ONE อาริเตน
สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลังจากนี้นะครับขอ